หลายภาคส่วนในจังหวัดมหาสารคามค่ะร่วมกันจัดงานวันต่อต้านคอร์รัปชันแสดงออกถึงเจตนารมณ์ในการปราบปรามและต่อต้านการคอร์รัปชันให้เกิดผลเป็นรูปธรรมค่ะ หอการค้าจังหวัดมหาสารคามร่วมกับหอการค้าไทย องค์กรคอร์รัปชันแห่งประเทศไทย องค์กรเครือข่ายเทศบาลเมืองมหาสารคาม สภาอุตสาหกรรมจังหวัดมหาสารคาม และอีกหลายภาคส่วน ร่วมกันจัดงานต่อต้านคอร์รัปชันภายใต้แนวคิด Hand in Hand ปฏิรูปการต่อสู้เพื่อชัยชนะอย่างยั่งยืน เพื่อให้เกิดความร่วมมือของภาครัฐ ภาคเอกชนในการต่อต้านปราบปรามคอร์รัปชันของประเทศ โดยมีนายนพวัฒน์ สิงห์ศักดาผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานเปิดงาน โดยงานดังกล่าวเป็นการแสดงออกถึงเจตนารมณ์ต้องการให้เกิดการปฏิรูปและบูรณาการในการทำงาน และการมีส่วนร่วมของภาคราชการ ภาคเอกชน เพื่อให้การปราบปรามและการต่อต้านคอร์รัปชันเกิดเป็นรูปธรรม มีการเปลี่ยนแปลงจากการยอมรับการเพิกเฉยของภาคราชการ ภาคเอกชนมาเป็นการลุกขึ้นมาปราบปราม และต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันอย่างจริงจัง เพื่อให้สังคมและเศรษฐกิจของประเทศไทยเดินหน้าต่อไป ภายในงานมีการจัดนิทรรศการของสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดมหาสารคาม กท.จังหวัดมหาสารคาม การประกวดผู้แสดงวิสัยทัศน์ของเยาวชน หัวข้อต่อต้านคอร์รัปชัน และขบวนการรณรงค์ต่อต้านการคอร์รัปชันของชมรมจักรยานจังหวัดมหาสารคาม